วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ Canva Sheet นะคะ ปกติเราก็จะเห็น Google Sheet เนาะ Google Sheet ก็ตระกูลเดียวกันกับ Excel นะคะ หรือจะทำ DataVisualization เราก็จะทำใน Excel ก็ได้ หรือ Google Sheet หรือ Looker Studio หรือ Power BI นะคะ หรือตัวอื่นๆนะคะ แต่วันนี้ Canva เปิดตัว Canva Sheet ก็เลยมีความสนใจในเรื่อง Data พวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ลองเล่นไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพาทัวร์กันว่าจะเป็นยังไง จะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงนะคะ หรือเราจะหยิบยกตัวไหนมาใช้กับงานของเราได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Canva นะคะ canva.com นะคะ เราก็จะเจอหน้าตาใหม่ของ Canva นะคะ จะมี AI ให้เราเล่น จะมีเทมเพลตให้เราเลือกหลายแบบมากขึ้นนะคะ แต่ให้เราไปที่ตัวนี้เลยค่ะ Sheet ถ้าของใครไม่เคยใช้ตัวนี้นะคะ มันจะขึ้น New นะคะ New มาใหม่นะคะ ไปที่ Sheet ค่ะ พอเปิดหน้า Sheet มาเริ่มต้นนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ จะเจอหน้าแบบนี้จะมีเทมเพลตให้เราเลือก มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบโปรนะคะ แบบโปรต้องจ่ายตังค์เนาะถึงจะใช้ได้ เราสามารถเลือกใช้คลิกเข้ามา เหมือนกับตัว PowerPoint หรือ Presentation เลยนะคะ Add New New มาลอง Present ดู พอกด Present ปุ๊บ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ มันอารมณ์เหมือนเว็บไซต์เลยนะคะ มันคือเหมือน Google Sheet มันคือ Sheet นั่นแหละนะคะ มันคือ Sheet ที่ฝังอยู่ใน Canva นะคะ เราสามารถจะคำนวณบวกลบคูณหารหรือใส่อะไรลงบน Canvas หรือแผ่นงานตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเทมเพลตตัวนี้เขาดีไซน์มาให้เราเบื้องต้น เราสามารถจะดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อความให้เข้ากับงานของเราได้ หรือจะเปลี่ยนสีหรือจะ custom banner ตัวนี้เองได้ตามสบายเลยนะคะหรือถ้าเราไม่ชอบใจเทมเพลตนี้เราก็เลือกใช้เทมเพลตอื่นก็ได้นะคะลองทัวร์สักนิดนึงว่ามีอะไรที่น่าสนใจ อันนี้ละกัน add new เกี่ยวกับ budget คลิกไป พอเราคลิกที่ตัวชาร์ตนะคะลองย่อขยายตรงนี้นิดนึงพอเราคลิกที่ตัวชาร์ต ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลในชาร์ตนี้นะคะ คืออันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นเหมือนข้อมูลจำลองที่ Canva ใส่มาให้เรานะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไข เราดับเบิลคลิกไปเลยก็ได้ค่ะ ดับเบิลคลิก พอดับเบิลคลิกปุ๊บเขาก็จะเปิดหน้าต่างให้เราแก้ไขข้อมูลนะคะ หรือ custom ต่างๆ อยู่ตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบชาร์ตนะคะ เป็น pie chart เป็นกราฟแนวนอนก็ได้นะคะ เป็นแบบโดนัท ลองดู เราสามารถคลิกเปลี่ยนได้เลยนะคะ แต่ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลชุดเดิมนะคะ แต่เราเปลี่ยนรูปแบบได้เลย ถ้าใครลองเล่น ถ้าใครเคยใช้ตัว Excel Google Sheet หรือ Looker Studio หรือ Power BI นะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยใช้ไม่เป็นไรนะคะ คือด้วยความที่ Canva เนี่ย เป็น product ที่เน้นเรื่อง UX UI มาก เป็น product ที่มีความ user friendly นะคะ มีความใช้ง่าย เราสามารถจะเดาได้ว่าเราน่าจะกดตัวไหนเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือเพื่อจะทำสิ่งที่เราต้องการนะคะ นี่คือการเปลี่ยนรูปแบบของชาร์ตนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เรื่องที่เราน่าจะต้องมาดูกันสักนิดนะคะ ก็คือตัว Data ดู Data นะคะ ตัวนี้เขาใช้เชื่อมชีตอยู่นะคะ ขอให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน เราสามารถจะเลือก add ตัวชาร์ตได้เองนะคะ มันจะอยู่ที่ element นะคะ หรือองค์ประกอบนะคะ ท่านอยากจะได้บาร์ อยากจะได้แบบกราฟเส้น กราฟวงกลมตัวนี้ เลือกสามารถเลือกได้เองนะคะ เลือกได้เองอะเอากราฟง่ายๆก่อน เอาบาร์นะคะ เอา bar chart bar chart ตรงนี้ถ้าเราอยากจะย่อนะคะ เราก็ย่อมา สามารถปรับขยับได้ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะคะ สมมุติว่ามันเป็นหน้านี้อยู่เนาะ แก้ไข ดับเบิลคลิกมาค่ะ แล้วก็เข้ามาแก้ไขข้อมูล ข้อมูลชุดนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราแก้ไขตัวเลข ตัวชาร์ตของเรา มันจะแก้ไขข้อมูลให้เราเลยอะมันจะไม่ใช่กราฟิกธรรมดาแล้ว มันจะไม่ใช่รูปภาพที่เราย่อขยายด้วยตัวเราเองนะคะ แต่มันจะปรับความสูงความเตี้ยตรงนี้นะคะ ตามข้อมูลของเรา มันจะปรับให้เรานะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเอาชาร์ตมา เราสามารถเปลี่ยนชาร์ตได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ หรือเราจะ add ซีรีส์ที่ 2 เข้ามาว่า 20 แล้วกัน 10 อันนี้ข้อมูลอะไรไม่รู้นะคะเอาใส่มาก่อน test test แล้วก่อนอะแล้วแต่ถ้าเราจะเพิ่มซีรีส์อีก มันก็จะเพิ่มให้เรานะคะ คือความง่ายของ Canva เป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องมีความเข้าใจเรื่อง Data อะไรมาก เราก็จะสามารถทำได้นะคะ แต่ขยับมาอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ขยับมาอีกเลเวลหนึ่ง อยากให้เห็น ได้ลองเอาข้อมูลเข้ามานะคะทำกราฟนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ Import มาจาก Google Sheet นะคะ ซึ่งตัว Google Sheet ตัวเนี้ยมันสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ อันนี้ให้ดูข้อมูล ข้อมูลตรงนี้สำคัญนะคะ ตอนแรกลองเล่นครั้งแรกเนี่ย ลอง Import เข้าข้อมูลเข้าไป 9,000 Record 9,000 แถวนะคะ ก็ยังเห็นว่า Canva ยังทำงานได้ดีนะคะ ทำงานได้เร็วเลย ถ้าเรากระโดดไป บรรทัดสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่า Sheet นี้มีข้อมูล 50,000 แถว หรือ 50,000 รายการ 50,000 Record นะคะ ข้อมูลชุดนี้ก่อนเคยทดลองใช้ตัว Looker Studio ถ้าใครเคยใช้ Looker Studio นะคะ จะรู้ว่าถ้าเกิดข้อมูลมันหลักหมื่นเนี่ย หรือหลักพันไปปลายๆเนี่ย จะเริ่มช้าแล้ว แต่ตัว Canva ตัวนี้นะคะ 50,000 แถว 50,000 รายการเนี่ย ก็ยังสามารถทำงานได้ดีเลยนะคะ ไม่ช้าไม่หน่วง ดึงข้อมูลมาได้เร็วเลย ข้อดีของการดึง Google Sheet มานะคะ จริง ๆ เขาจะสามารถ Import จาก Excel ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน อะ จริง ๆ ตรงนี้เขาจะสามารถ Import Data ตรงนี้ สมมุติลองคลิกไป Import Data เราสามารถจะเลือก Google Sheet ก็ได้นะคะ หรืออัปโหลดจากไฟล์ CSV ตัวส่วนตัวตัวเองนะคะ ในอันนี้นะคะ เลือก Google Sheet เพราะว่าในอนาคตถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลเนาะ ปรับเปลี่ยนข้อมูลใน Google Sheet เราก็สามารถจะดึงมาได้นะคะ โอเค เมื่อเราขออนุญาตข้าม step การ Import Excel แล้วกัน แค่เรากดปุ่ม Import นะคะ เขาจะให้เราอนุญาตให้เชื่อมต่อกับ Google Sheets สักนิดหนึ่งนะคะ ต้องให้อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลได้ มันถึงจะเชื่อมมาตรงนี้ได้ ซึ่งใช้เวลาไม่นานสักเท่าไรนะคะ ก็กด next กดอนุญาตเท่านั้นเองนะคะหรือถ้าสมมุติเรามีการแก้ไขข้อมูลใน Google Sheets เราก็สามารถจะอัปเดตข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ แล้วชาร์ตมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลย คราวนี้อีกนิดหนึ่ง ถ้าเราจะทำเรื่อง Data นะคะ ถ้าเราจะทำตัวนี้ให้ได้ ทำชาร์ตให้ได้ หลักการมันจะเหมือนทำใน Google Sheets หรือใน Excel หรือใน Looker หรือตัวเครื่องมือทำ DataVisualization ตัวอื่น ๆ นะคะ ซึ่งเราจะต้องเข้าใจเรื่องแกนที่เราจะเอามาพล็อตกราฟนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่อง Data เราจะมาทำกราฟที่มันซับซ้อนขึ้นมาสักนิดหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะงง ๆ นิดหนึ่ง ถ้าอย่างใน ถ้าอย่างในตัว Looker Studio นะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องเข้าใจ จะต้องเข้าใจเรื่องมิติข้อมูลหรือ Dimension หรือ Metric นะคะ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่าเราจะเอาอะไรมาทำเป็นกราฟนะคะ เราจะเอาตัวไหนเป็นมิติข้อมูล หรือจะเอาตัวไหนเป็น Metric ดีนะคะ หรือถ้าในตัว Power BI นะคะ มันก็จะใช้ชื่อว่า Legend Value นะคะ มันจะมีศัพท์ที่มันจะต้องเข้าใจ แต่ตัว Canva เนี่ย ถ้าเราจะพล็อตกราฟนะคะ ถ้าเราจะเอากราฟมาทำแบบเนี้ย มันจะมีศัพท์ที่ง่ายนะคะ มันเหมือนเกิดมาเพื่อ user ที่ไม่ได้เข้าใจเรื่อง Data มากนะคะ เป็นเครื่องมือที่เราสามารถจะทำ DataVisualization ได้แบบที่เราไม่ต้องเข้าใจเรื่องข้อมูลเยอะมากก็ได้นะคะ แต่ถ้าเข้าใจบ้างก็จะดีนะคะ ก็จะดี อะ สิ่งที่เราจะเอามาพล็อตกราฟตรงนี้นะคะ เราจะต้องตั้งคำถามให้ได้ก่อนว่าเราจะเอาอะไรมาทำเป็นกราฟ หรือเราจะเก็บข้อมูลอะไรนะคะ เพื่อที่จะมาทำเป็นกราฟแบบนี้ ซึ่งในฐานข้อมูลเราเนี่ย มันจะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า category นะคะ เป็นหมวดหมู่ของสินค้าเนาะ เป็นหมวดหมู่ของสินค้า ซึ่งจะมี 3 หมวด ถ้าเกิดดูกราฟตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันมี 3 หมวดหมู่นะคะ แล้วก็ มันจะความสูงต่ำเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันพล็อตจากข้อมูลอะไรนะคะ อะ ดูตรงนี้จะเห็นว่ามันพล็อตจาก profit profit ก็คือแต่ละหมวดหมู่เนี่ยได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ได้กำไรเท่าไหร่ เราจะมาพล็อตกราฟแบบนี้ได้ เราต้องตั้งคำถามหรือตั้งโจทย์ให้ได้ก่อนนะคะ อะ มาดูข้างๆ เราจะเห็นว่าตรงนี้เขาถามว่าตัว label ตรงนี้นะคะ what to show what to show อยากจะโชว์อะไรในกราฟนี้ อยากจะโชว์อะไร ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอยากโชว์ profit อยากโชว์ profit นะคะ มันโชว์ profit ได้ แต่ว่าเราโชว์กำไรได้ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะโชว์กำไรตามอะไร เราอยากให้แท่งตัวเนี้ยแจกแจงตามอะไร เอามาใส่ตรง what to show นะคะ ก็คืออาจารย์เจนเลือกเอา category มาใส่นะคะ หรือถ้าสมมุติเราอยากจะเห็นตาม segment อะ อันนี้คือ segment อยากจะเห็น profit ตาม segment หรือตาม region region ไหน region หรือภูมิภาคนะคะ ภูมิภาคไหนที่ได้กำไรทำกำไรมากที่สุด เอาใหม่ category ส่วน what value to show what value to show จะให้มันสูงมันต่ำเนี่ยกราฟตรงนี้นะคะ จะให้มันสูงต่ำตามจำนวนของอะไร อยากจะโชว์ category แจกแจงตาม category แจกแจงตาม region แจกแจงตาม country แจกแจงจะตาม product name เออ ส่วน what value to show value ก็คือคำว่า value แปลว่า ค่าเนาะ แปลว่าค่านะคะ ค่าตัวนั้นนะคะจะต้องเป็นตัวเลข ถ้าเราคลิกไปดู เราจะเห็นว่าอะไรที่เราจะเอามาพล็อตได้บ้างนะคะ มันจะขึ้นโชว์ให้เราเลย อะไรที่เป็นสีจางๆ เป็นสีขาวนะคะ แปลว่าคุณเอาข้อมูลตัวนี้มาใส่ใน value ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็น A B C ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอา value มา สังเกตว่าตัว value ข้างหน้าจะเป็น 1 2 3 1 2 3 ก็คือ type ของข้อมูลมันจะเป็นตัวเลขนะคะ เป็น number หรือเป็นค่าที่เอามาคำนวณบวกลบคูณหารได้นะคะ เราสามารถเอาเซลล์มาได้ เราสามารถเอา quantity มาได้ คือจำนวน อันนี้ถ้าเราโชว์กราฟนี้แปลว่าเราอยากจะเห็นจำนวนที่ขายได้ในแต่ละ category ถ้าเราเอา discount มาแปลว่าเราส่วนลด เราลดให้เขาเท่าไหร่ในแต่ละ cat หรือถ้าเราติ๊ก profit แปลว่าเราอยากจะเห็นการจัดหมวดหมู่นะคะ ตามแจกแจง profit แจกแจงกำไรตาม category หรือตามหมวดหมู่นะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้ถึงจะทำงานตรงนี้ได้นะคะ ต้องเข้าใจว่า what to show เราอยากจะโชว์อะไร และเราจะเอาค่าอะไรมาพล็อตมาปรับความสูงความต่ำให้เขานะคะ สิ่งที่ยากไม่ใช่ Canva แต่ยากที่โจทย์ว่าเราอยากจะเห็นอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลื่อนลงมาถัดจาก Color นะคะตัวนี้นะคะ เราจะให้เขาคำนวณตัวเลขนี้แบบไหนนะคะ ค่าผลรวม เราจะเอาค่าผลรวมมาแสดง หรือเราจะเอาค่าเฉลี่ยถ้าตัวนี้ต่างกันนะคะ ปกติแล้วถ้าเราเอามาโชว์เนี่ย เราจะเอา sum เนาะจะเอาผลรวมของแต่ละ category ของแต่ละหมวดหมู่ หรือของแต่ละกลุ่มมาแสดงนะคะ ปกติถ้าเป็นตัว Looker Studio ถ้าเป็น Power BI หรือตัว DataVisualization Default เขาจะ sum มาให้เรานะคะ เขาจะ sum มาให้เรา แต่ตัวเนี้ย มันจะเป็น none ให้เรา เราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็มาว่าเราจะ sum หรือ average หรือ max หรือ min นะคะ หาค่ากลางได้เหมือนกับแอปอื่น ๆ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือเรื่องการ set data เราจะเอาตัวไหนมาพล็อตกราฟ หรือเราจะคำนวณค่ายังไง อยู่ในแท็บ Data นะคะ อยู่ในแท็บ Data ถัดมาจากแท็บ Data จะมี Customize นะคะ ก็คือแท็บให้เรา Custom ตัวกราฟนะคะ ว่าเราอยากจะโชว์อะไรบ้าง ถ้าเป็น default นะคะ มันจะไม่โชว์ตัว label ตรงนี้นะคะว่ามีหมวดอะไรบ้าง มันจะโชว์แค่สีนะคะแต่เราสามารถติ๊กให้มันโชว์ได้ ลองกดเล่นได้ทุกอันค่ะแกน x เราจะให้มันโชว์ชื่อแกน x ไหม เราจะโชว์ data label ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำกราฟแล้วมันปกติมันต้องชี้ก่อนนะคะ ถึงจะเห็นค่าต่าง เราสามารถติ๊กให้มันโชว์ได้เลยเราจะให้มันโชว์ตรงไหน สมมุติให้มันโชว์แล้วนะคะ ให้มันโชว์ข้างบน ให้มันโชว์ข้างใน หรือให้มัน auto นะคะ ให้เขาอยู่ข้างล่าง ให้เขาอยู่ตรงกลาง หรือให้เขาอยู่ข้างบนนะคะ เซตได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อแกน x ชื่อแกน y นะคะ เราอยากจะใส่เป็นอะไร สมมุติเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะหมวดหมู่สินค้าก็ได้นะคะ หมวดหมู่สินค้า หรืออันนี้เป็นกำไร เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ หรือเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญ ถ้าตัว Education หรือตัว Pro จะมีให้เราใส่ฟิลเตอร์นะคะ ถ้าตัวฟรี ตัวฟรีก็สามารถจะทำกราฟทำชาร์ตแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะไม่สามารถใช้ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ได้ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว Education นะคะ เราสามารถจะเพิ่มฟิลเตอร์ตรงนี้เข้าไปได้ เรา add ฟิลเตอร์คืออะไร ฟิลเตอร์ภาษาไทยคือตัวกรองเนาะ ตัวกรองข้อมูล ตัวกรองข้อมูลเราจะกรองจากอะไร สไตล์ของฟิลเตอร์เนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเป็น button หรือเป็น blank slider นะคะเอา button ละกัน เดี๋ยวให้เห็นว่าเราจะได้ยังไงออกมา เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี เอาสีอะไรดี สีนี้ละกัน เปลี่ยนสีของ button ของฟิลเตอร์ได้นะคะ filter filter จากอะไร เราจะฟิลเตอร์อะไรอะดูนี่ก่อน default มันจะ filter จาก category ให้เรา เดี๋ยวเราลอง preview ดูก่อนว่าฟิลเตอร์คืออะไร เมื่อกี้ไม่มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ filter filter เวลาที่เรา present น่ะค่ะ เวลาที่เรา present งานเนาะ คือตัวเนี้ยมันสามารถจะใส่ Sheet เข้าไป แล้วเราก็สามารถเลื่อนดู Sheet ในนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถจะ present เวลา present เราโฟกัสที่ อะ ดูที่หมวดหมู่เทคโนโลยีมีเท่านี้นะ มีกำไรเท่านี้นะ หมวดหมู่ของ 2 หมวดหมู่นี้เปรียบเทียบกัน จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์มากกว่า แล้วลองเปรียบเทียบ Office Supply กับเทคโนโลยีซิ หรือจะดูแค่ Office Supply อย่างเดียวก็สามารถทำได้ นี่คือฟิลเตอร์นะคะ นี่คือฟิลเตอร์ค่ะ กลับมา ถ้าเราฟิลเตอร์ตัวเนี้ยสามารถใส่ได้มากกว่า 1 ฟิลเตอร์นะคะ ไปที่ Setting นะคะ Filter Add Filter Add Filter เลือกฟิลเตอร์จากอะไร ฟิลเตอร์จาก เราสามารถฟิลเตอร์จากทุกคอลัมน์ได้เลยนะคะ ทุก field ทุกคอลัมน์ เอาอะไรดี เอาฟิลเตอร์จาก Region แล้วกัน อะ Region ลอง preview ดู Region East Central West South ข้อมูลมันก็จะปรับเปลี่ยนให้เราเลยนะคะ อะ สมมุติว่าเราตั้งคำถามว่า ฉันอยากจะรู้ว่ากำไรที่ขายใน category เทคโนโลยี ที่ขายอยู่ใน region South มีเท่าไร เราสามารถจะฟิลเตอร์แบบนี้ได้ มันก็จะโชว์ให้เห็นค่าค่าเดียว อะ อยากจะดู region ไหน เลือกได้เลยนะคะ คราวนี้ ตัวฟิลเตอร์นี้นะคะ ตัวฟิลเตอร์นี้จะอยู่ setting นะคะ เมื่อกี้ filter category มันสามารถจะเลือกได้หลายอันนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ตัว region มันฟิลเตอร์ได้หลายอัน เราต้องมาอนุญาตให้มันเลือกได้หลายตัวเลือกนะคะ เลือกตัวนี้ ลอง preview ดูอีกที เลือกตัวนี้ ข้อมูลมันก็จะปรับตามสิ่งที่เราเลือกเลยนะคะ นี่คือข้อดีตัว Canva Sheet นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามัน Amazing มาก ๆ มันเหมาะกับคนที่จะต้องทำ Presentation แล้วก็ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ Data นะคะ เราจะ Present งาน Present Data ให้เห็นตามหมวดหมู่การจัดกลุ่มของเรา การเปรียบเทียบมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมี ข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบกับเครื่องมือที่ทำ DataVisualization เลย อย่างเช่นตัว Looker Studio หรือ Power BI นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เครื่องมือที่มันเกิดมาเพื่อทำ DataVisualization เลยเนี่ย เวลาที่เราคลิกข้อมูลอันใดอันหนึ่งปุ๊บ เราจะสามารถลิงก์กับกราฟอื่นได้เลย ข้อมูลมันจะปรับตามสิ่งที่เราเลือกเลย แต่ตัวนี้ กราฟหนึ่งนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เราเลือกหรือฟิลเตอร์เท่านั้น มันจะไม่ไปกระทบกับตัวกราฟอื่นนะคะ เนี่ย อย่างถ้าเราเล่นหรือคลิกตรงนี้นะคะ มันจะไม่ไปกระทบกับกราฟอื่นนะคะ ก็เป็น ข้อด้อยนิดหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเรื่อง Data จ๋าๆนะคะ อยากจะทำ Presentation ที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือ อยากให้เป็น Presentation ที่ดูมืออาชีพมากขึ้นนะคะ เราก็ใช้ Canva Sheet นี่แหละง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบฉันแบบมีข้อมูลเยอะๆนะคะ ต้องแบบปรับมุมมองของข้อมูลหลายมิตินะคะ ตัว Canva Sheet ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวแล้วเชื่อว่า Canva จะพัฒนาแล้วก็จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้มันดี อาจจะเทียบเท่ากับเครื่องมือที่ทำ DataVisualization เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ Canva ตอนเริ่มแรกนะทำแค่โปสเตอร์ทำ Presentation เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้โค้ดได้ ทำ Sheet ได้ ทำ DataVisualization มี AI ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย ก็ขอให้ทุกคนติดตาม Canva นะคะว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแชร์เทคนิคดีๆให้ใหม่ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ